เทสหลอดไฟนะครับ Led นะฮะ สิบสอง โวลต์นะครับ มีสองสีครับ สีขาวกับสีเหลือง อันนี้ต่อสวิตช์เรียบร้อยนะครับ สวิตช์เป็นสามทางนะครับ เปิดทางนี้ขีดเปิดด้านขีดเดียวนะครับ ก็จะออกสีขาว เปิดสองขีดนี้นะครับ ก็จะออกสีเหลือง ถ้าตรงกลางสวิตช์ก็จะปิดนะครับ แต่ถ้าจะเปิดให้พร้อมออกสองหลอดด้วยกันนะ สวิตช์ไม่สามารถทำได้นะครับอันนี้ ต้องเลือกนะครับ สีใดสีหนึ่งนะฮะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไฟที่ใช้ก็ สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ตอนนี้ เรามาลองไฟลด ผมจะลดแรงไฟลงนะครับ เราก็ลองเปิดสัก เก้า โวลต์นะฮะ เก้า โวลต์ก็ยังทำงานอยู่นะฮะ ถ้าลดลงอีกครับ ถ้าแรงดันลงมันก็ ถ้าลดแรงดันลดลง แสงไฟก็ไม่สว่างนะครับ ก็จะลดลงด้วยเรื่อยๆ แปด โวลต์ก็จะประมาณนี้ จะไม่มีละ รับไฟได้ สิบสองถึงสิบสาม โวลต์ไปเลยนะครับ อันนี้ สิบสอง โวลต์ก็จัดจ้าหน่อยนะฮะเหมาะสำหรับใส่ไฟตัดหมอกมอไซค์นะครับ แนะนำเลยนะฮะตัวนี้ ส่องลงถนนเนี่ย ถนนสะท้อนขึ้นเนี่ย จ้าเลย เวลาฝนตกนะครับ จะสวยมากเลย ไฟเหลือง ถ้าส่องลงถนนนี่สะท้อนขึ้นมาเนี่ยโอ้ย สว่างมากครับ ไกลนะ ส่องไกลมากเลย เพราะมันมีเลนส์แต่ว่าบอดี้เป็นมิเนียมนะครับ ร้อนนะ ตัวนี้ ไม่มีพัดลมระบายนะครับ หลอด ร้อนนะ ถ้าเปิดนานๆโอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ในคลิปวิดีโอที่ติดตั้ง ติดตั้งหลอดใส่ อ่า มอไซค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกะว่าผมจะไม่ใช้ ไม่ใช้สวิตช์นี้นะครับ ในการติดตั้งผมจะใช้สวิตช์อีก อ่า สองตัวเลยนะครับ สองตัวก็คือจะแยกเลยว่าเปิดสวิตช์ตัวหนึ่งก็เปิดสีแสงสีขาว อีกตัวหนึ่งก็เปิดแสงสีเหลืองนะครับ แต่ถ้าจะเปิดแสงพร้อมกันก็เปิดสวิตช์พร้อมกันเลย สอง สองสวิตช์นะฮะ ก็จะได้แสงไฟคู่นะครับ ซึ่งสวิตช์นี้ก็จะไม่ได้ใช้ฮะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปจริงแล้วนะฮะ สวัสดีครับ